เราตอนนี้เรารู้สึกแค้นลุงคนหนึ่งมากเราถามทางเขา แต่ลุงเขาบอกว่าขี่เติมมาแล้วพอเรากลับไปถามอีกร้านค้าหนึ่งร้านค้าเขาบอกว่าขี่ตรงไปอีกอีกตั้งสิบเมตรสิบโลอะไรอย่างเนาะ รู้สึกว่าแค้นลุงคนนั้นมากแบบทำให้เราแบบเสียเวลาไปมากเราจะคิดว่าเราขี่ถูกแล้ว เซ็งมากเลย
คนคนแก่หรอก
พูดโกนคนแก่หลอกมาประมาณโอ้
จากที่ถูกมาแล้วได้เดี๋ยวแบบตามตามตามได้ละ เรียนไปเรียนมา
ช้างช้าง ตอนนี้เราต้องการเห็นช้างสามตัวมากเลยค่ะ ว่าช้างสามตัวนี้มันจะนำทางเรา ไปวัดมันปวดที่วัน ยังไม่เห็นเลย มันออกไปทั้งหมดใหญ่เลยเนาะ
ว่า
แต่มันจะไม่ยุบเลย แอนฝึกอีกแล้วค่ะ ไอ้ ตัว พ่อแม่ลูกกูเจอช้างแล้ว พ่อแม่ลูกช้างสามตัว คนถามอยู่ไหน คนถามอยู่ไหน
แล้วพี่
กูเจอช้างแล้วสามตัว
พูดพี่เขา
แอน
ไอ้ทางไหนต่อ
กูไม่รู้เขาบอกว่ามึงก็รอถามสิเฮีย
อ้าว ทางนี้แหละ
เอ้ยมึงแน่ใจเหรอว่าไปทางนี้
ตัวเรียกมันเขียนว่าบ้านไร่ สุศิลา อ้าว นั่นไงมีบ้านที่ใคร ที่ไหนล่ะ
แอนมึงอยากมาไม่ใช่เหรอ
แต่มันเป็นที่ท่องเที่ยว ไม่ไม่มีคน
เฮ้ยมีคนที่คนถามไม่เถอะ
เออไม่ชอบ
ร้านก็ไม่เปิด
แดงแดงวิ่งเข้าไปถาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอีกแล้วร้าน
ขายด้วยแหละ
ซักอบรีด อยากจะขอถามและตอบคำถามสักหน่อย เฮ้ยอันหนา ขอโทษจ้ะวัดมกุฏคีรีวันไปทางไหนคะ ตรงทางนี้เลยใช่ไหมคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ตรงไปตรงไป
ยังไม่รู้ เขาไม่ถามให้เขาหน่อยดิถ้าลงไปข้างล่างไปทางไหน เดี๋ยวไปถามก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาถามก็ได้มึงไปวัดที่ได้ก่อนเถอะ เอาขอให้ตรงไปเออตรงไปประมาณสิบกิโล เราใกล้จะถึงความฝันของเราแล้วนะคะ วัด เมื่อกี้ได้ขี่ใกล้มากเลยอ่ะ
กูขี่บ้างก็ได้หรอก
เราใช้ทางถนนน้อยเลยนะจะแบบว่าเบียดใกล้เรามาก
โคตรน้อยเลย
ตอนนี้เหลืออีกสิบกิโลค่ะแล้วก็จะถึงวัดที่เราตามหามานาน
เอ๊ะนาน
แต่ว่าเราก็ยังไม่แน่นอนนะคะว่าเราจะเจอจริงหรือเปล่า
โอ้ทางเล็กมาก
เฮ้ยทางพวกหนูเล็กแล้วนะยังจะเอากินพื้นที่อีกเหรอลุง ลุง ลุงอะไรวะ มึงคิดว่ามึงจำทางกลับได้ไหม
จำได้ ลองจำสามครั้งไว้ทำไมไม่ไม่ถ่ายรูปไว้ว่าเรากลับทางไหน
กูอาจจะวิดีโอ
เออวิดีโอเลยนั่งรอวิดีโอแล้วเราถึงเราเดินมาทางนั้นแหละ ก่อนจะก่อนจะดูจบได้อะเนี่ยตาเป็นครึ่งชั่วโมง ถึงบ้านเป็นห้าโมงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรโรงเรียนค่ะ เออวัด วัดอุ้ยเชี่ยแม่งดูคลองน้ำดิ
นี่ฟองเดือด
กูนึกว่าคลองใหญ่เหี้ยคลองเล็กนิดเดียว
ก็ลองของ ที่ว่าฟองเดือดก็ใหญ่
ตกใจหมดเลย
เป็นอะไรไม่เหมือนกันโลกนะ
โอ้โห
โอ้ยฟัง
วางโหเนี่ยสรุปกันไปเปล่าแอน
ใหญ่ขนาด ถ่ายไว้ถ่ายไว้
มึงดูมันใหญ่ขนาดแต่มึงดูรถโคตรคลาสสิกเลยเฮีย
รถ
โอ้
มีฟังไหม
โห แอนถ่ายรูปเลย โอ้ยเฮียเอ้ยคนพ่อคนแม่รวยแต่ว่าเศรษฐีอะ มาเศรษฐี
ก็รู้ว่าก็รู้ว่าเป็นฟังเลย
เวอร์ระวังเลย
แต่ได้ข้างล่างก็ใหญ่
วัดถ้ำกฤษณะกฤษณะ
เฮ้ยมันมีบอกไหม
เออไม่มีบอก
อันนี้ไงใช่ไหมที่มันบอกใช่ เออ ปลา
อะไรอะไรของมึง
สัตว์ปลา
ทานเขาใหญ่ เขาใหญ่ เขาใหญ่เขาใหญ่เขาใหญ่ เขาบอกให้ตรงไปเขาไม่ได้บอกให้เราเลี้ยวเขาบอกว่าตรง สิบกิโล
มันไม่บอกว่าเราถึงกิโลไหน
เออ แม่งวันนี้นะทำไมไม่ติดป้ายวะ
โอ้
อ่าติดป้ายกูกลัวว่าติดป้ายตรงนี้ที่มันใกล้จะถึงแล้วอะดิแอน
มันไม่เคยบอกว่ากี่กิโลแล้วเนี่ย
กูกลัวว่ามันจะติดป้ายว่าเออเนี่ยถึงวัดตรงนี้แล้ว สนามบอลยาเทียมใช่ไหม ติดนะ เจ๊
อยู่ตรงนี้บีบมาตั้งไกลเลย
ขยันปิดเถอะวะ เฮ้ยตลาดน้ำเขาใหญ่
ไหน
ตกไปอีก
ไหนไหน
ไกลเนาะ ลองถามลุงไหม โอ้แต่ลุงไม่ไม่น่าไว้ใจวะเดี๋ยวนี้ แม่งอย่าโทษมันต้องมาอีก ปิดอีก บ้านคุณตา บ้านคุณตาแม่งก็บอกคุณตาจริงแหละ เพราะคนแก่ชอบปลูก
เขาขี่กับตา
โหมึงดูแอด
บ้านแกไหมเนี่ย
เออบ้านคุณตา มีชิงช้าสองด้วย
สงสัยเจ้าของเนี่ย
คุณตากับคุณยา คุณยายคุณติด
เลี้ยง
กูว่าเลี้ยงสัตว์เนี่ย
จริงเหรอ
มีกรงอะไรด้วยอ่ะเฮีย
คนก็ที่ จะที่ทำไม
ไม่นี่ไงมาถูกแล้วล่ะบ้านคลองดินดำอะไรตะลึงมาอีกไม่ใช่เหรอ เออแล้วก็ตะเลิดอีก
ข้าว ของการ
แฟน